ตระกูลตู่ ฮ่าฮ่าฮ่าฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ไก่ตัวเดียว ตระกูลตู่กล้าดียังไงกันถึงมาต่อกรกับนิกายเพลิงนภาลนหายที่ตายซะจริง ฮ่าฮ่าอย่าได้ปราณีพวกมัน แสดงให้พวกมันรู้ว่าใครเป็นใหญ่ในอาณาจักรทั้งเก้าหัวหน้าศิษย์นิกายเพลิงนภาสื่อหวานซิน ช่วยด้วยขอร้องล่ะอย่าฆ่าข้าเลย นิกายเพลิงนภาขอให้พวกแกทุกคนตายอย่างทุกข์ทรมาน ท่านพ่อ ท่านพ่อช่วยข้าด้วย สื่อหวานซิงแค่พลังของเจ้าทำลายตระกูลข้าไม่ได้หรอก ตู่เทียนหลง ตระกูลตู่เป็นถึงตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองซูโจวแต่ว่าวันนี้ถ้าใครหน้าไหนไม่เชื่อฟังนิกายเพลิงนภาพวกมันจะต้องถูกทำลายทั้งสิ้น เจ้ามันก็แค่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน เจ้าคิดว่าคนอื่นจะอยากเป็นเหมือนดั่งเจ้างั้นหรือ ตู่หมิงเย่วท่านพ่อไม่ต้องเสียเวลาสีซอให้ไฟฟังหรอก พวกมันฆ่าท่านพี่ข้าต้องฆ่ามันแก้แค้นให้เขา อยากแก้แค้นข้างั้นหรือ เจ้าแข็งแกร่งมากพอแล้วงั้นหรือ กระบี่เพลิงหมิงเย่วระวังนะกล้าดียังไงมาต่อต้านเจ้านายของเจ้า ยังไม่ถึงระดับจิตวิญญาณคิดจะหยุดข้าตายไปซะ เอาส้นตีนกูไปแดกก่อน เจียเอ้ยแกมันเป็นใครกัน ถึงกล้าเสนอหน้าต่อต้านนิกายเพลิงนภาของข้ากัน นิกายทาราโลกธาตุไงล่ะ ข้าไงล่ะ เย่อยู่เองจ้า อะไรวะทำไมแกคือเย่อยู่งั้นเหรอเขาคือเย่อยู่งั้นหรือ อะเย่อยู่ เจ้าใช่คนที่ขี้โมแล้วก็หลงตัวเองที่พี่ของข้าชอบพูดถึงใช่เจ้าหรือเปล่า พี่ข้าเขาเป็นยังไงบ้าง เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า อย่าห่วงเลยพี่เจ้ายังสบายดีตอนนี้นะ ไอ้ห่าเอ้ยมันเอาแต่พูดเรื่องเสียหายของข้าทุกวันเลยสินะฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกังวลว่าจะหาเจ้าได้ที่ไหนไม่คิดว่าเจ้าจะมาหาข้าด้วยตัวเองฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าล้อมมันไว้ใครก็ตามที่จับมันได้จะได้รางวัลมากมายเลย ตุยตูดมันฆ่าไอ้เย่อยู่ซะแล้วจะได้รับรางวัลลุมมันคนเดียวเลยพวกเรา พวกแกนี่ช่างลนหาที่ตายกันซะจริง สื่อหวานซึงเป็นถึงปรมาจารย์ผู้บรรลุถึงเขตแดนจิตวิญญาณเขตแดนจิตวิญญาณขั้นสูงเขากล้าลุยกับพวกมันคนเดียวเลยงั้นหรือไอ้หนุ่มนั่นช่างบ่มบามนักทั้งเมื่อกี้ลอบโจมตีได้สำเร็จแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะแข็งแกร่งสักหน่อยฮ่าอันนี้จาต้องมาตายทั้งที่อายุยังน้อยอีกนึกว่าเขาเป็นผู้มากอบกู้เสียอีกไม่คิดว่าเขาจะโง่ขนาดนี้ ท่านพ่อท่านรออะไรอยู่งั้นหรือไปช่วยเขาซิ